เหรียญปีกาญจนาภิเษกรับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจมาดูคลิปนี้นะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆแบบกระชับให้ฟังนะครับ ทั้งมือใหม่หรือว่าคนที่สนใจนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาทนะครับ หรือว่าจะเป็นปีกาญจนาชนิดอื่นๆนะครับ ยี่สิบบาท หรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ปกติเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวจะตรงกันหมดนะครับ นี่นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวตรงกันทุกทุกเหรียญทุกชนิดราคานะครับ เนี่ยหนึ่งบาท หัวกับก้อยก็ตรงกันนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ หัวกับก้อยก็ตรงกันนะครับ ใครที่มีแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างแบบที่ผมรับซื้อนะครับ ก็คือเหรียญนี้เหรียญที่มี เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ กาญจนาภิเษกจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันนะครับ นี่นะครับ ก้อยกับหัวจะต้องสลับกันนะครับ แบบนี้ถึงจะมีราคานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ ก้อยกับหัวตรงกันนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เนี่ยตรงกันหมดเลยนะครับ ห้าบาทก็ตรงกันนะครับ ไม่ว่าชนิดราคาเท่าไหร่ เหรียญรุ่นนี้หัวกับก้อยจะตรงกันหมดนะครับ แบบปกติไม่ได้รับซื้อนะครับ ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญนี้สภาพผ่านการใช้งานมีการพบเจอแล้วก็ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ ก้อยกับหัวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงกันนะครับอ่าสลับกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก้อยหันขึ้นนะครับ แล้วก็หัวหันลงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ จะเป็นที่นิยมมากกว่านะครับ มากกว่าแบบที่เป็นลักษณะของ อ่า พระเศียรเอียงหรือว่าพระเศียรเกือบตรงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ขายได้นะครับ ซื้อขายกันหลักร้อยนะครับ ใครที่มีแบบนี้ถ่ายเป็นคลิปส่งมาให้ผมดูได้เลยนะครับ